ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง อี อาร์ พี นะครับ ในส่วนของ Supply Chain Management Module นะครับ โมดูลการจัดการห่วงโซ่อุปทานนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการบริหารจัดการกระบวนการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาวัตถุดิบนะครับ การผลิต การจัดเก็บ การขนส่งนะครับ การส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โมดูลนี้ช่วยให้การเชื่อมต่อและการประสานงานระหว่างฝ่ายต่างๆนะครับใน Supply Chain เนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น ลดความล่าช้า และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับ โมดูลนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี หนึ่ง การจัดซื้อและการจัดหาวัตถุดิบครับ ระบบเนี่ยช่วยในการวางแผนการจัดซื้อได้นะครับ การสั่งซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์นะครับ การติดตามสถานะการจัดส่งวัตถุดิบนะครับ สอง การจัดการสินค้าคงคลังนะครับ จะมีการควบคุมปริมาณสินค้าคงคลังในคลังสินค้า ให้มีความเหมาะสมกับความต้องการของการผลิตและการขายนะครับ ช่วยลดปัญหาสินค้าขาดแคลนหรือค้างสต็อกได้นะครับ สาม การวางแผนความต้องการทางวัสดุนะครับ Material Requirement Planning นะครับ เอ็ม อาร์ พี ช่วยในการคำนวณความต้องการวัตถุดิบนะครับ และการวางแผนการผลิตตามคำสั่งซื้อและปริมาณสินค้าคงคลังนะครับ สี่ การขนส่งและการกระจายสินค้านะครับ ก็จะมีการจัดการขนส่งสินค้าจากคลังสินค้าหรือโรงงานไปยังลูกค้า รวมถึงการจัดการเครือข่ายการกระจายสินค้านะครับ และการติดตามการขนส่งเป็นต้นนะครับ ห้า การจัดการความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์นะครับ Supplier Relationship Management นะครับ เอส อาร์ เอ็ม นะครับ ก็จะช่วยในการบริหารความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ การประเมินประสิทธิภาพของซัพพลายเออร์นะครับ และการเจรจาต่อรองนะครับ หก การวิเคราะห์และรายงานข้อมูลนะครับ ก็ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล Supply Chain เช่น ต้นทุนการขนส่ง ระยะเวลาในการจัดส่งนะครับ และประสิทธิภาพของซัพพลายเออร์เพื่อปรับปรุงกระบวนการและลดต้นทุนนะครับ การนำไปใช้งานในองค์กรนะครับ สามารถใช้โมดูลนี้ในการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานหรือ Supply Chain เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น โรงงานผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ใช้โมดูลนี้ในการวางแผนและจัดซื้อสินชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์นะครับ การจัดการสินค้าคงคลังของชิ้นส่วนและสินค้าสำเร็จรูปเนี่ย นะครับ การจัดส่งสินค้าไปยังคลังสินค้านะครับ และการติดตามการกระจายสินค้าไปยังลูกค้าเนี่ย การใช้งานโมดูลโมดูลนี้นะครับ ช่วยลดความล่าช้า และเพิ่มความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของของตลาดได้เยอะมากนะครับ ประโยชน์นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานนะครับ โมดูลนี้ช่วยให้การดำเนินงานในห่วงโซ่อุปทานเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ลดเวลาที่เสียไปในการประสานงานและการจัดการสินค้าคงคลังนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ระบบเนี่ยช่วยในการวางแผนและการจัดการต้นทุนนะครับใน supply chain อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ลดการจัดเก็บสินค้าคงคลังที่ไม่จำเป็นนะครับ ปรับปรุงกระบวนการการขนส่งให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความโปร่งใสและการควบคุมนะครับ ข้อมูลที่ถูกจัดเก็บและติดตามในระบบเนี่ยทำให้ผู้บริหารสามารถตรวจสอบและควบคุมกระบวนการในห่วงโซ่อุปทานได้ตลอดเวลานะครับ การตอบสนองต่อความต้องการของของตลาดนะครับ การวางแผนและการดำเนินงานที่ดีเนี่ยใน supply chain เนี่ยช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ การปรับปรุงความสัมพันธ์ของซัพพลายเออร์นะครับ ระบบเนี่ยช่วยให้การจัดการและการประเมินความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ได้ดีนะครับ ช่วยให้การเจรจาและการประสานงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตัวอย่างโปรแกรมนะครับก็เช่น SAP Supply Chain Management นะครับ เอส ซี เอ็ม นะครับ โปรแกรมนี้ก็ใช้ในการจัดการ Supply Chain ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่การจัดซื้อการผลิต การจัดการสินค้าคงคลังไปจนถึงการขนส่งสินค้า ใช้ในองค์กรขนาดใหญ่นะที่มีห่วงโซ่อุปทานที่ซับซ้อน เช่นอุตสาหกรรมการผลิตและการขนส่งเป็นต้นนะครับโปรแกรม Oracle นะครับ Supply Chain Management Cloud นะครับ เป็นระบบที่ช่วยในการวางแผนและจัดการห่วงโซ่อุปทานสำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดใหญ่ โดยมีฟังก์ชันการจัดการตั้งแต่การจัดซื้อไปจนถึงการขนส่งสินค้า และการวิเคราะห์ข้อมูล Supply Chain นะครับ อีกตัวนะครับ Microsoft Dynamics สามร้อยหกสิบห้า Supply Chain Management นะครับ ก็มีฟังก์ชันในการจัดการห่วงโซ่ห่วงโซ่อุปทานที่ครอบคลุมนะครับ ใช้ในการวางแผนและการจัดการงานซื้อการจัดเก็บการขนส่งสินค้า ใช้งานได้ดีในอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ และการกระจายสินค้านะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ